สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Minecraft กับผม sertunn อีกเช่นเคยครับก็กลับมาแล้วหลังจากที่ช่องเนี่ยถูกระงับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังถูกระงับอยู่กำลังหาวิธีแก้นะครับเสียดายมากเลยไม่ได้ลงคลิปนานมากๆโอเค ไม่เป็นไรเรื่องนั้นเนี่ยก็ช่างๆมันไปก่อน เพราะว่าในวันนี้ครับผมมี Resource Pack หรือว่า Texture Pack ดีๆมาแนะนำครับซึ่งต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายเดือนที่แล้วก่อน ผมได้ลงคลิปคลิปหนึ่งครับเป็นคลิปที่ผมใช้ Texture Pack หรือว่า Resource Pack นี้ในการเล่น ซึ่งต้องบอกเลยว่าดีมากๆผลตอบรับนี่โคตรที่จะดีเลยครับและก็ยังเป็น Resource Pack ที่ผมชอบมากๆด้วย และจะเป็นอะไรไปรับชมกันต่อจากนี้ได้เลยครับ มาเข้าสู่ช่วงการแนะนำ Resource Pack ครับ ซึ่ง Resource Pack ที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือ Resource Pack Lego นั่นเองครับ ผมเชื่อได้เลยว่าต้องมีคนเล่นเกม Minecraft แล้วก็เบื่อครับ ซึ่งในวันนี้นะผมมี Texture Pack นี้มาแนะนำ เพราะว่าภายใน Texture Pack นี้เนี่ยได้เปลี่ยน Texture ต่างๆของเกม Minecraft ให้กลายเป็น Lego เกือบทั้งหมดเลยละครับ ก็ตามที่เห็นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธดอกไม้ หรือว่าต้นหญ้าต้นไม้ต้นหญ้าบล็อกต่างๆเนี่ยก็เปลี่ยนให้เป็น Lego ไว้หมดเลย มันเปลี่ยนเกม Minecraft ไปเลยจริงๆครับ ต้องบอกเลยว่าผมเป็นคนชอบโดยส่วนตัวไม่ได้มีใครมาจ่ายนะ พูดอาจจะเหมือนโฆษณาแต่ไม่ใช่ อันนี้อยากทำนะครับ ก็ตามที่เห็นเลยครับ มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูนรกนรก หรือว่าพื้นที่ต่างๆ นานาเนี่ย เปลี่ยนไปหมดเลย ส่วนใครที่อยากจะชม Texture Pack นี้แบบเต็มๆ หรือว่าอยากจะรับชมบรรยากาศในเกมทั้งหมดเนี่ย ก็สามารถที่จะคลิกกลับไปดูลิงก์ด้านล่าง description ในคลิปเก่าที่ผมเคยเล่นไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าอยากให้ได้ประสบการณ์ไปมากกว่านั้น ก็สามารถที่จะคลิกลิงก์เข้าไปดาวน์โหลดที่ด้านล่าง description ได้เลย ซึ่งเดี๋ยวผมจะสอนไว้ในต่อไปนี้เลยครับ เอาละครับ ถัดมาที่ขั้นตอนการดาวน์โหลดครับ ซึ่งขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ต้องเรียกได้ว่าซับซ้อนแล้วก็ยากอยู่พอสมควรเนาะ ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องคลิกลิงก์เข้าไปที่ด้านล่าง description ของผมก่อนครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยพิมพ์ไปอาจจะไม่เจอ เพราะว่ามันหายากมากๆเลย Resource Pack นี้นะครับ เมื่อคลิกที่ลิงก์แล้วเนี่ยมันจะเด้งเข้าไปที่หน้า Patreon ของผู้พัฒนา Resource Pack นี้นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกว่าเราเนี่ยจะเล่นแบบไหนครับ ก็จะมีหลายเวอร์ชันเลย เรามาเริ่มต้นกันด้วยเวอร์ชันแรกครับ Brick Enthusiast ซึ่งเวอร์ชันนี้ราคาอยู่ที่ 4 ดอลลาร์ครับ เป็น Resource Pack เวอร์ชันต่ำ ซึ่งมีคุณภาพบล็อกที่ไม่ค่อยสูงมาก แล้วก็เหมาะสำหรับ PC เครื่องที่ไม่ค่อยแรง หรือว่าเครื่องที่เล่นไม่ไหวก็สามารถที่จะมาเล่นเวอร์ชันนี้ได้ เวอร์ชันต่อมาครับเป็นเวอร์ชันที่ 2 หรือว่า Brick Lover ซึ่งเวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชัน Standard หรือว่าเวอร์ชันมาตรฐานครับสำหรับคอมที่ปานกลางก็สามารถที่จะเล่นได้ แล้วก็มีคุณภาพ Resource Pack ที่ปานกลาง ราคาอยู่ที่ 8 ดอลลาร์ต่อเดือนครับ มาต่อกันในเวอร์ชันต่อมาครับ Brick Architect ซึ่งเวอร์ชันนี้ราคาอยู่ที่ 12 ดอลลาร์ต่อเดือนครับ เวอร์ชันนี้นะเป็นเวอร์ชันที่มีคุณภาพสูงมากๆ เหมาะสำหรับคอมพิวเตอร์ที่แรงๆขึ้นมาหน่อยเนาะ และซึ่งนี่ก็เป็นเวอร์ชันที่ผมใช้อยู่เหมือนกันครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใช้ในเวอร์ชันของ Sud PGI Shader ครับ เพราะว่ามันแรงเกินไปคอมผมรับไม่ไหว ก็เป็นเวอร์ชันที่ดีอยู่พอสมควรเหมือนกันครับ และระดับสุดท้ายครับ ราคาอยู่ที่ 16 ดอลลาร์ ซึ่งเป็น Texture Pack ระดับสุดท้ายครับ เป็นระดับ Ultra หรือว่าสูงที่สุดแล้ว แล้วก็ต้องบอกเลยว่าต้องใช้คอมพิวเตอร์ที่ น่าจะแรงอยู่พอสมควรครับ ถ้าไม่แรงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ แล้วก็ผมจะโชว์ภาพออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันครับว่ามันเนี่ยต้องใช้แรงขนาดไหน และภาพมันเนี่ยสวยขนาดไหนครับ ก็จะมีแสงเงาอะไรที่ออกมาจากเลโก้ที่แบบสวยมากๆ ผมก็อยากเล่นนะเวอร์ชันนี้แต่ว่าไม่ไหวจริงๆ พักก่อนเลยครับ เอาละครับ เมื่อเราทำการรู้จักกับ Texture Pack ทั้งหมดแล้วเนี่ยก็มาสู่ขั้นตอนการดาวน์โหลดครับ ซึ่งก็แค่คลิกสมัครแล้วก็ใส่รหัส Mastercard หรือว่ารหัสอะไรต่างๆนานาให้เสร็จเป็นการชำระเงินนะครับ และเมื่อเราทำการใส่รหัสชำระเงินหรือว่าใส่ Mastercard ของเราเสร็จแล้วเนี่ยเราสมัครเป็นสมาชิก Patreon ของเขาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดตามที่เราสมัครได้เลยครับ และเมื่อเราสมัครเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่ไปเอาลิงก์จากเขาแล้วก็มาดาวน์โหลดแล้วก็เล่นได้เลยครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผมไม่มีภาพ เพราะว่าในเดือนนี้ผมไม่ได้สมัครเป็นสมาชิก Patreon ของเขานะครับ และเมื่อเราสมัครเข้าไปแล้วเรากดเอาลิงก์แล้วก็ดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะลาก Texture Pack นี้เนี่ยเข้าไปในไฟล์ Resource Pack ของเกม Minecraft ได้เลยครับ และแค่นี้เนี่ยเกม Minecraft ของเราก็จะเปลี่ยนเป็น Lego เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน Texture Pack นี้ต้องทำงานร่วมกับ Shader ครับ ซึ่งก็จะมีแพ็คออกมาให้เลยเป็น Shader ของเขานั่นเอง ก็ Shader ที่สามารถใช้กับ Texture Pack หรือ Resource Pack นี้ได้ก็จะมีพวกซุด PTGI Shader ครับ หรือว่าจะเป็น BSL Shader ก็ได้ และเมื่อเราเอา Shader นี้ใส่ในเกม Minecraft แล้ว แล้วเรากดเข้าไปสร้าง World เล่นแล้ว แล้วเรารู้สึกว่าทำไมมันไม่เปลี่ยนไปเลย มันก็ยังเป็น Minecraft ปกติอยู่แค่ใส่ Shader เฉยๆ ผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่ายังไม่ได้จบแค่นั้นครับ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่หมวด Shader ก่อน ให้เข้าไปที่ BSL Shader จากนั้นปรับ Advanced Material เนี่ยเป็น On ครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เข้ามาที่ Parallax ครับ แล้วก็ให้ปรับตามผมทุกอย่างเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ทำงานนะครับ ก็เข้าไปปรับกันได้เลยเนาะ และเมื่อเราปรับแล้วเนี่ยเราก็จะได้โลก Minecraft ที่กลายเป็น Lego ไปแล้วครับ สามารถที่จะเล่นได้เลยนะ ในขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนวุ่นวายแล้วเนาะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับสำหรับคนที่เบื่อ Minecraft แล้วก็อยากที่จะเล่น Minecraft ให้มันสนุกมากยิ่งขึ้น ก็สามารถที่จะใส่ Resource Pack นี้เข้าไปได้เลย gameplay อะไรเนี่ยก็ยังปกติครับ แค่เพิ่มการเป็น Lego เข้ามาเฉยๆ นั่นเองครับ และภายในท้ายคลิปนี้ครับผมก็จะทิ้ง gameplay ไว้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็สามารถที่จะดู gameplay ที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลยว่าใน Resource Pack นี้เนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ